เอ้า ดู เฮ้ยปลาช่อนปะวะ เหมือนจะเป็นปลาช่อนครับตีตกลูกกัดเลย ไม่นะ ช่อนไซส์สวยด้วย ไม่นะ โอ้ปลาช่อนครับผม บอกแล้วตีเตะลองดู ได้เรื่องเลย <laughs> โอเคครับผมฝากด้วยครับเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวครับผมงานนี้มันมีชะโดด้วยครับก็เลยต้องเลือกใช้ดูเนี่ยครับซัดเข้าไป เต็มเบ้าตาเลยกัดคิดว่าไม่อยู่ไม่โดน กัดปุ๊บกัดหลังก็พักตบหนึ่ง โดนเฉย โอเคครับผมฝากด้วยครับนี่อ้วนปุ๊กเลย ไซส์เกือบโลครับตัวนี้ โอเคครับผมเตะแก้คันเบ็ดทางเดียวครับผม สุดยอดมากครับเดี๋ยวลองดูกันต่อยังไม่เย็น สุดยอดครับผม